ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะก็คือให้ A เท่ากับเซตของ ai เอ สอง ตึ๊ดๆ เอ สิบสาม ที่เป็นสับเซตของจำนวนจริง ก็จงแสดงว่าจะต้องมี i j ที่เป็นสับเซตของเซตหนึ่ง สอง จนถึง สิบสาม นะคะ ซึ่ง i ไม่เท่ากับ j และ ai ลบ aj หารด้วยหนึ่งบวก ai aj มีค่ามากกว่าศูนย์แล้วก็สองลบรูทสามขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือวิธีทำอืมเราเนี่ย ให้นกเนี่ย คือให้นกคือจำนวน ให้นกคือจำนวนจริงที่มีอยู่ในเซตนะคะ แล้วก็ซึ่งมีอยู่เนี่ย มันก็จะได้ว่ามีนกอยู่เนี่ยสิบสามตัวแล้วก็รังของนกก็คืออืมให้รังนะคะก็คือเห็นหน้าทำไมหน้าหายไปไหนให้นกคือให้รังคืออืมโอ้ยให้รังนกคือเป็นจำนวนจริง คือ ศูนย์ หนึ่ง สองจุดหก สองจุดหกแล้วก็ อืม ก็ เป็นสิบสามนะคะเจ็ดจุดสอง สองสิบสามทีนี้ ซึ่งมีห้ารัง มีห้ารัง นั่นเองค่ะ อืม ทีนี้เนี่ย เราก็จะได้ว่า โดย รัง รังนกพิราบ นะคะ ก็จะมีนก สอง มีนก น้อยสองตัว อยู่ในรังเดียวกัน อยู่ในรัง เดียวกัน นั่นคือมี I นั่นคือมี I J นะคะซึ่งเป็นสมาชิกของ หนึ่งสอง สามตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปจนถึงสิบสาม ซึ่ง อยู่ ใน เออ ซึ่ง I ไม่เท่ากับ J นะคะ ซึ่ง I เนี่ยไม่เท่ากับ J และ ศูนย์เนี่ยมันน้อยกว่า A I ลบ A J ก็ หนึ่ง โจทย์ของเราก็คือหนึ่งบวก A I บวก A J A J น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลบ square root สามนั่นเองค่ะ ทีนี้ซึ่งมีห้ารังแล้วก็โอเคค่ะตรงนี้ค่ะ